ครับและนี่ก็จะเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับในการสื่อสารระหว่างคุณครูกับเด็กนะครับในการติดตามงานของเรานะครับได้ง่าย ครับก่อนอื่นนะครับก็เข้าทาง Gmail ของเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้เรามองหาตรง จุด9จุดตรงมุมบนขวานะครับเหมือนเดิมนะครับ พอกดเข้าไปแล้วก็จะมองหาคำว่าชีต นะครับเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย ครับก็สำหรับ แอปชีตนี้นะครับก็จะ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ Excel นะครับที่เราคุ้นๆเคยกันนะครับก่อนอื่นก็ให้เลือก ตรงเครื่องหมายบวกนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างใหม่เลยนะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า รูปร่างหน้าตาของ Google Sheet เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรูปร่างหน้าตาของ Excel เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำงานของมันก็จะคล้ายๆกันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูก็จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนและก็รายชื่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในโปรแกรมของ Excel อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูสามารถ Copy ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวางใน Google Sheet ตรงนี้ได้เลย นะครับสำหรับวิธีการนะครับก็ผมขอยกตัวอย่างนะครับไฟล์ข้อมูลที่ผมสร้างเอาไว้แล้วนะครับ วิธีการเอามาก็จะคล้ายๆใน Excel ครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับหรือ Copy ไปนะครับแล้วก็นำไปวางใน Google Sheet นะครับปกติได้เลย ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับก็เขาจะให้เราติดตั้งส่วนขยายนะครับเพิ่มเติมแล้วก็กดติดตั้งไป นะครับก็เลือกเพิ่มใน Chrome เพิ่มส่วนขยาย นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ กลับมาที่ หน้าตาของ Google Sheet ของเรานะครับแล้วก็มาทำการวาง นะครับ เห็นไหมครับมาแล้ว นะครับ หลังจากมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็มาปรับแต่ง นะครับข้อมูลของเรานิดนึงนะครับสำหรับการปรับแต่งนะครับไฟล์ใน Google Sheet เนี่ยนะครับก็ต้องขออธิบายให้เพื่อนๆทราบนะครับว่า ในการเก็บ งานนะครับของนักเรียนในช่วง การเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับ ทางคุณครูก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่านะครับ เราควรจะมีการยืดหยุ่นนะครับในหลายๆส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับในการที่ให้เด็กเราดูนะครับว่า ชิ้นงานความก้าวหน้าของการส่งงานเนี่ยเป็นเช่นไรเนี่ยคุณครู ไม่ควรที่จะใส่คะแนนลงไปนะครับแต่ควรจะทำเพียงสัญลักษณ์สีนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยมีการติดตามงานของตนเอง นะครับก็ในที่นี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างว่า คุณครูเนี่ยนะครับคุณครูวีระเนี่ย ได้ใส่ สั่งงานเด็กเนี่ยนะครับไปทั้งหมด4ชิ้นนะครับแล้วก็ จะติดตามงานเด็กเนี่ยนะครับทั้ง4ชิ้นเนี่ยนะครับว่าเด็กทั้ง5คนนี้นะครับมีการติดตาม งานหรือส่งงานเนี่ยนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เราก็ต้องมาทำความตกลงกับเด็กกันก่อนนะครับโดยที่นะครับคุณครูอาจจะสร้างนะครับเงื่อนไข นะครับให้เด็กเนี่ยรับรู้ร่วมกันกับคุณครูนะครับที่มุมขวาต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับก็พิมพ์ไปนะครับว่าผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ หมายเหตุ นะครับเรากำหนดไปเลยนะครับว่าเช่นนะครับถ้าสีเขียว นะครับหมายถึงว่าส่งแล้ว นะครับแล้วก็ผ่านด้วย นะครับ ก็ทำเหมือนใน Excel เลย นะครับ เราก็ตรงนี้ไปสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับเราก็มาเพิ่มตรงนี้ไปนะครับ อาจจะประมาณว่าส่งแล้วนะครับแต่ ยังไม่ผ่าน นะครับยังไม่ผ่าน นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงนี่กรณีที่ยังไม่ได้ส่งเลย นะครับตัวหนังสือเล็กนิดนึงเนาะก็ เราก็ทำการเพิ่มให้ใหญ่ได้นะครับ เหมือน Excel เลย นะครับตรงนี้ นะครับก็ทำตารางนิดนึงก็ได้ครับ ช่องตาราง นี่ครับ นะครับเด็กเข้ามาจะได้เห็นนะครับแล้วคุณครูก็ เช็คนะครับด้วยสีนะปกติเลยผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณครูสั่งงานไปทั้งหมด3ชิ้นแล้วเลยละกันเนาะ นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผ่านไปงานชิ้นที่1เนี่ยเด็กทุกคนส่งหมดเลยก็ให้สีเขียวนะครับผ่านแล้วด้วยพอชิ้นที่2เนี่ยก็เริ่มมีเด็ก ที่ส่ง ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างใช่ไหมครับคุณครูก็จะเริ่มติ๊กแล้วนะครับผมยกตัวอย่างชิ้นที่2อปิตินี่ไม่ส่งแล้วกันเนาะก็จะเป็นสีแดง นะครับ ปิติไม่ส่ง2ชิ้นเลยนะครับ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็นะครับเด็กๆก็จะ สามารถตรวจสอบดูด้วยตนเองได้ว่า นะครับเราส่งไปกี่ชิ้นแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นไหนผ่านหรือไม่ผ่านยังไงนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณครูอาจจะมาตั้งเงื่อนไขให้กับเด็กได้รู้เอาไว้ว่าอ๋อ ครู ตรวจงาน ทุกวัน เวลาก็อาจจะกำหนดสักช่วงตอนเย็นนะครับของทุกวันนะครับ 16.30 นาฬิกา นะครับให้เด็กได้รู้ว่าคุณครูจะทำการอัปเดตข้อมูล นะครับทุกเย็น นะครับเด็กๆอาจจะมาส่งช่วงพักกลางวันช่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับและนอกจากนี้แล้วนะครับคุณครูก็ควรจะทิ้งลิงก์งานนะครับที่สั่งเอาไว้แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้ไปทำนะครับหรือติดตามงานของตนเองไว้ด้วยนะครับคุณครูก็สามารถมานะครับพิมพ์ นะครับงานหรือลิงก์ที่เราเคยให้เด็กเอาไว้เนี่ยนะครับที่ด้านล่างก็ได้นะครับเช่น นะครับลิงก์งานที่1นะครับลิงก์งานที่1นะครับตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็นะครับในเซลล์ตรงนี้นะครับคุณครูก็ให้เอาลิงก์งานนะครับที่คุณครูให้เด็กนักเรียนทำแล้วก็ใส่ไว้ในกลุ่มไลน์ห้องเรียนเนี่ยนะครับมาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ สำหรับวิธีการนำมาวางนะครับก็คุณครูก็ไปเอาลิงก์มาในที่นี้ผม นะครับรวบรวมลิงก์งานเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำการคัดลอก ลิงก์นะครับแล้วก็ นะครับในช่องนี้คุณครูก็ไปมองหาเครื่องหมายที่เป็นเหมือน ลูกโซ่เนี่ยนะครับเขียนว่าแทรกลิงก์นะครับในช่องแล้วก็ วาง นะครับนำไปใช้ นะครับ รับทราบ นะครับเห็นไหมครับมาแล้วเนาะนะครับเด็กเวลาเข้ามาเขาสามารถมาคลิกตรงนี้แล้วทำงานได้เลยนะครับ ก็เช่นเดิมครับก็ทำอย่างนี้นะครับมีงานทั้งหมดก็ กี่ชิ้นนะครับคุณครูก็ทำไปนะครับ ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4นะครับเดี๋ยวผมคลิก ลิงก์นะครับอีกสัก2ลิงก์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับวิธีการนำไปใช้กับนักเรียนนะครับก็ให้ คุณครูมาตรงที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ พอคลิกเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ เราก็ระบุนะครับชื่อของการติดงานของเราไปนะครับเช่น ส่งงาน ครูวีระ นะครับบันทึก เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ตรวจสอบนะครับข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับว่าเราตั้งค่าเนี่ยถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาปรับเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับตรวจสอบดูนะครับว่า ปึ๊บนะครับตรงนี้นะครับพอคลิกไปเนี่ยนะครับตรวจสอบดู แล้วเลือกตรงคำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับและที่สำคัญอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับ เราต้องตรวจสอบว่านะครับเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ในส่วนของผู้มีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะครับ ถ้าไปติ๊กอยู่ตรง Editor นะครับเรื่องใหญ่นะครับบอกเลยนะครับหลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณครู คัดลอกลิงก์ตรงในส่วนนี้มาได้เลยนะครับกดเสร็จสิ้นแล้วก็นำลิงก์ตัวนี้นะครับไปวางไว้ในกลุ่มไลน์ให้กับผู้เรียนได้เลย ครับและนี่ก็จะเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับในการสื่อสารระหว่างคุณครูกับเด็กนะครับในการติดตามงานของเรานะครับได้ง่าย คุณครูลองนำไปใช้กันนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ